สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 2-30 กันยายนของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าอุ๊ยโดนคนคนนี้หลอกจังเลยทำไมคนนี้เป็นคนขี้โกหกนะทำไมเขาไม่เป็นเหมือนตามที่เราคาดคิด แล้วคุณก็ค่อนข้างผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย มันทำให้คุณค่อนข้างเจ็บช้ำในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็ได้การเรียนรู้ได้ทั้งการเจ็บช้ำและได้การเรียนรู้ในการเติบโตในเรื่องเติบโตของคุณมากๆเลย แล้วคุณทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากไว้ใจใครง่ายๆแล้วนะครับ มันเป็นบทเรียนของคุณเนาะในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ2 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบัน 2 กันยายนด้วยความสัมพันธ์คุณกับเขาก็ยังเฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่เนาะนะแล้วก็ในบางท่านบางคนเนี่ยจะต้องมีการติดต่อหรือพูดคุยกันเกิดขึ้นด้วย ซึ่งพอมีการติดต่อพูดคุยกันเกิดขึ้นน่ะนะครับเขาเองก็ จะดูทำทีท่าเฉยๆแต่จริงๆเขาอยากรู้ว่าคุณจะคิดยังไงกับเขานะเขาดูทีท่าคุณด้วยเหมือนกันต่างฝ่ายต่างดูทีท่า ซึ่งคุณก็รู้สึกว่า เอ้าพอคุยกันหรือทักทายกันแล้วทำไมดูนิ่งๆเฉยๆไปเป็นอะไรเนี่ยนะมันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นเนาะนะครับ มาดูนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะบางทีก็อยากพูดคุยทักทาย คือพูดคุยทักทายตามภาษาเพื่อนก็ไม่ได้อยากกลับไปหรอกเนาะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาทำพฤติกรรมไม่ดีคุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งอ่ะคุณมองว่า ฉันอุตส่าห์มาทักทายพูดคุยด้วยนะทำไมเธอต้องทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาเองอ่ะจริงๆที่เขาทำพฤติกรรมแบบไม่ค่อยสนใจคุณเพราะเขาก็กลัว ไม่รู้ทำตัวไม่ถูกด้วยหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไม่รู้ว่าคุณจะมาคุยด้วยจุดประสงค์อะไรด้วยหนึ่งเนาะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับคุณ แล้วก็ในใจลึกๆของเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ คือในใจลึกๆที่เขามีต่อคุณนะเขาเองก็รู้สึกไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายคุณเท่าไหร่นะครับเพราะคุณเขากลัวว่าถ้าเกิดไปยุ่งวุ่นวายคุณเขาจะเผลอใจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเขาเองก็เคยมองคุณนะว่าอยากให้เป็นรักระยะยาวมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณจะมาพูดคุยกับเขาหรือมีโอกาสพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นเขาก็รู้สึกดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันก็เป็นความ สุขใจลึกๆความฝันเล็กๆเล็กๆน้อยๆของเขาเนาะเวลาที่มีโอกาสพูดคุยหรือพบเจอคุณเกิดขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันน้องไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่3ถึง15กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง30กันยายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดู3ถึง15กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้ชาวกรกฎเป็นยังไงบ้าง3ถึง15กันยายนช่วงนี้ชาวกรกฎก็เหมือนเดิมไม่ค่อยอยากไปยุ่งไม่ค่อยอยากไปสนใจอะไรเขาเท่าไหร่นะเพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าไปพูดคุยไปสนใจแล้วเขานิ่งๆเฉยๆก็ไม่อยากไปสนใจแล้วนะแต่ไปช่วงนี้เขาเองจะกลับมาสนใจคุณเกิดขึ้นแต่ก็ไม่กล้าหรอกนะครับเขาเองอะช่วงนี้จะกลับมาอยากพูดคุยคุณอยากติดต่อคุณแต่เขาจะไม่ค่อยกล้าเพราะคุณเองก็แสดงท่าทีว่าไม่อยากติดต่อไม่อยากไปสนใจอะไรเขาแล้วเพราะคุณบอกว่าถ้าเกิดฉันอยากติดต่อหรืออยากพูดคุยหรืออยากมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีคุณจะติดต่อไปเองหรือไปสานสัมพันธ์เองนะเขาไม่ต้องมาเริ่มก่อนนะครับ แต่ก็ระหว่างวันที่16ถึง30กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ16ถึง30กันยายนช่วงนี้ชาวกรกฎในหลายๆท่านเลยจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับและช่วงนี้จะมีความเครียดเกิดขึ้นด้วยและช่วงนี้เองเนี่ยจะมีโอกาส พูดคุยพบเจอเขาโดยบังเอิญหรือบางท่านบางคนก็เจอเขามากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์นะมันจะมีเหมือนกันเนาะสองแบบแต่เพียงแต่ว่ามีการถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นการพบเจอกันโดยบังเอิญหรือมีการมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์คุณก็ทำไม่ค่อยสนใจเพราะคุณรู้สึกว่า ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยอยากไปสนใจเขาไม่อยากไปพูดคุยติดต่อเขาคุณก็ไม่สนใจเขาเองก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณก็เป็นเพราะแบบเนี้ยบางครั้งก็มาอยากมาสนใจบางครั้งก็เหมือนทำตัวไม่สนใจเขานะครับเขาเองก็รู้สึกไม่เอาดีกว่าไม่อยากเผลอตัวเผลอใจไม่อยากไปสนใจคุณแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศี กรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดนะครับอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า